สวัสดีเช้าค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้มาไม่เช้าไม่สายเท่าไหร่ พี่น้องจ้า มื้อนี้มาถ่ายอยู่เทิงๆ ค่ะ เนี่ยค่ะ นาลูกทุ่งสนธยากะสิสุดตรงนี้จ้ะ เนี่ยคือนาไฮ่สุดท้ายตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ไฮ่สุดท้าย ตรงต้นตาลนี่จ้ะ ไฮ่ทางเทิงเด้อจ้ะ ส่วนมากบ่ค่อยได้มาถ่ายทางนี้หรอกพี่น้องจ้ะ มันไกล ยามมาเบิ่งนาเบิ่งข้าวก็สิย่างแต่ทางพุ้น แล้วก็ไฮ่ก็สิอยู่ปลายพุ้นพี่น้องจ้ะ อยู่ทางพุ้น ย่างเลาะไปทางนี้ นี่ก็ไปพุ้นเด้อจ้ะ ไฮ่ลูกทุ่งสนธยาอยู่ทางพุ้นจ้ะ ยามนั้นก็ขี่รถซาเล้งมาทางนี้จ้ะ นี่คือถ่ายจากข้างบนลงไปข้างล่างจ้ะ ทางนี้สิสูงจ้ะพี่น้องจ้ะ ทางนั้นทางใต้นั่นสิท่วม ทางนั้นน่ะน้ำสิท่วม ทางนั้นกอไผ่ พี่น้องจ้ะ มื้อนี้วาน มื้อนี้นี่ว่าสิมาเริ่มเกี่ยวไฮ่นี่เด้อจ้ะ แห้งแล้วพี่น้องจ้า ดู <laughs> มาเฮ็ดกันสองคนเนี่ย แห้งแล้วจ้า เกี่ยวบ่ทันก็ต้องเกี่ยวไปเรื่อยๆ คือเก่าล่ะจ้า เกี่ยวคือเก่า อยู่ข้างล่างอีกสามไฮ่บ่ทันได้เกี่ยวเลยพี่น้องจ้า ลัดขึ้นมาข้างเทิง มาเห็นน้ำอยู่ไอ้มุมนี่ น้ำเหลืออ้อยอหนึ่ง แต่เห็นปลามันแดงๆ พ่อใหญ่เสือเราเลยว่า ย่านน้ำมันสิแห้งปลาตายก่อน อยากได้ปลาก่อนนะพี่น้องจ้ะ ก็เห็นปลาดิ้นเดียวๆ สวัสดีจ้ะ เออ เราเลยว่ามาเกี่ยวออกก่อน ย่านน้ำแห้งแล้วพวกนกหนูสิกินปลาก่อน แล้วเบิ่งมาขุดหลุมไว้ ปลาอยู่ในหลุมเนี่ย พ่อใหญ่เสิร์ชเราบ่เอาออก มองเห็นบ่อยู่ข้างใน พี่น้องจ้า เดี๋ยวสิเกี่ยวข้าวอยู่แถวนี้ให้เบิดก่อน ยอดข้าวเม็ดดีพอเป็นบางหม่องนะคะ สองไฮ่ข้างบนนี่บ่ได้ดำจ้ะ หว่านเอาจ้ะ พี่น้องจ้า เดี๋ยวสิไปซอยพ่อใหญ่เสิร์ชเกี่ยวข้าวออกตรงนี้ก่อน จับปลา ตำไดปลาก่อนแถวนี้
เดียวได้เดียวเดียว
เอา พี่น้องจ้า เกี่ยวข้าวออก อันแล้วมุมนี่ เออ เอาแต่มุมนี่ มันจะค่ำแล้วพี่น้องจ้า รถไฟค่ำมาแล้ว จักโมงวะพี่ ถ้ารถไฟมานี่เอิ้นมาจัก
4 โมงแลง
4 โมงแลงเด้ ทั้งเกี่ยวข้าวทั้งจับปลามื้อนี้พี่น้องเอ้ย ทั้งเกี่ยวข้าวกันสองคนยังสิบ่แล้วกันยังค่าจับปลาอยู่ บ่จับก็เสียดายเนาะ พุ้นน่ะ โบ มันมีอยู่เด้พี่น้อง พุ้น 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 พี่น้องเอ้ย พอได้กินดู ค่อยตากแดดไว้ พุ้น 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 ผู้บางคนเพิ่นมักเอาไปก้อยไปลาบพี่น้องเอ้ย ก้อยเฮ็ดบ่ นั่นละค่อย มันจะกินเบื่อคราวเดียวเนาะ มันหลายจังซี่ เฮาต้องหมักเกลือหมักผงชูรสไว้ แล้วก็ตากแดดไว้ทอดกรอบๆ พี่น้องเอ้ย ปลาขอนนาเด้ บ่คือปลาอีหยังนี่ พูนน่ะ พูน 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 โอ้ย แต่พ่อได้ยินเสียงมันจวดจัดจวดจัดอยู่พี่น้อง พูน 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 เดี๋ยวติขยายให้เบิ่งพี่น้องจ๋า อีกบวกหนึ่งได้จ้านี่ บวกเทิงๆ เลยเด้เนี่ย ว่างจับกันว่างหันกับบวกอยู่เทิงใต้พูนพี่น้อง อันนี้บวกเทิงๆ บางตัวมันเหย้าก่อนเด้ เขาเลยพากันเอาใส่ถังก่อนพี่น้องจ้า โอ้ย อยู่นี่รู้สึกว่ามันเป็นปลาแบบเหมือนจะคนละพันธุ์กับเฮาจับข้างล่างเด้เนาะ หลังมันสีดำๆ แหม มันบ่คือกันเลย อยู่พู้นมันขาวเบิดเลยเด้ พู้นพี่น้องจ๋า พู้นหลังมัน แต่เบิ่งเด้อ พ่อใหญ่เสิร์ชเราเอาตอเฟียงออก พู้น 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 นี่ตัวนี้จับได้เลย ห้องอยู่นี่ กวาด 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 โอ้ย มันแข็งแฮงคักแท้ พู้น พู้น พี่ มันกระโดดสูงไง มันคือเก่งแท้ตัวนี้แหม ปกติปลาขาวมันบ่โดดขนาดนี้เด้ มันสลบแล้ว นี่แข็งแฮงเติบอยู่นี่ ปลาคนละพันธุ์ว่ะ พู้นพี่น้องจ๋า
มันอยากออกสีดำหลังดำๆ เนาะ
โอ้ย ได้หลายเติบอยู่พี่น้องจ๋า บวกก้อนนั่นก็ได้เป็นกะต่า บวกนี่ก็สิได้อยู่จกเครื่องกะต่า
วิ่งไป
โอ้ย เบิ่งน่ะ อันหลังมันพี่น้องเอ้ย เบิ่งคักๆ เบิ่งคักๆ พี่น้อง พี่เบิ่ง
โอ้ วิ่งตักเอากัน
พูน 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 พูน
เต็มอยู่เลย
พี่น้องเอ้ย มีแต่ปลาบวกนี่ บ่แม่นว่ามันเลี้ยงไว้ บ่แม่นเด้อพี่น้องจ๋า น้ำท่วมปีนี้น้ำมา ป๊าด พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ โอ้ย ข่อยสะออนเนี่ย ข่อยใส่คลิปอันปลาลงดูๆ อันอย่าว่ากันเด้อพี่น้อง ว่ามันสะออนนะพุ่นน่ะ
อ่อนเบิ่งนำกัน
สะออนมาเบิ่งนำกันพี่น้องจ๋า พุ่น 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 โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย พุ่นหลังมันผบๆ แผบๆ พุ่นน่ะพี่น้องจ๋า มีแต่หลังปลาพุ่น นี่น่ะ ทั้งจับ ทั้งเกี่ยวเขา ทั้งอยากเกี่ยวเขามันแล้ว ทั้งอันเกี่ยวเขากับสองคนหนึ่งเนาะ
ธรรมชาติเลย เกี่ยวเขาพุ่นละ
ปลาธรรมชาติมากพี่น้อง
เดือนกว่ายังสิแล้ว ใช้เวลาเกี่ยวเดือนกว่า
ว่าดิ คุณพี่น้องจ๋า คุณเป็นไงเสือแล้วตักคุณ ได้แต่ละไฮ่แต่ละนาก็ได้พอกินอยู่พี่น้องจ๋า กินบ่ทันข่อยก็เฮ็ดตากแดดไว้ พูนพูนพูนเบิ่ง มันแข็งแฮงเติบอยู่ปลาพวกนี้นะ หลังมันดำๆ มันคือคนละพันธุ์กับข้างล่างพี่น้อง พูนมีแต่ปลา
ปลา
พี่น้องจ๋า มีแต่ปลา นี่หลังปลาทั้งนั้นเลย
อีปูนะบ่อีปู
เอาไปโลดพี่ อีปูบ่ได้เฮ็ดกินจักเทื่อ ข่อยแช่แข็งใส่ตู้ไว้
นี่ทอดกิน
ปลาอื่นบ่มีเลยพี่น้องถ้ามีปลาตุ่มนี้แล้วปลาอื่นบ่กล้ามา โอ้ยคุณ แม่เบิ่งคืนนี้ข่อย นอนดึกอีกแล้วพี่น้องต้องเฮ็ดปลาไว้จังสันมันบ่มีหม่องแช่ไว้เด้ อันปุ่นพี่น้องจ้าขาวจันพานจันแพนอยู่นั่น แต่ปลาเด้นะ ปุ่น มันดิน เมียเสือเราเกี่ยวเอากอเฟียงออกพร้อมนะ นี่พี่น้องจ้าเบิ่งมัน เอบเวบอับมาบอยู่นี่
โอ้หลายของปลา
ปุ่นเบิ่งหลังมัน หลังมัน <laughs> ตักเอาปัน โอ้ปันว่างแผนพี่น้องเอ้ยปุ่นมาเด้อ ปุ่นปุ่นปุ่น ปุ่น ปุ่นนี่อีกตัวนึง ปุ่น ปุ่นหลังมันเพียวเหลี่ยมพลำลำอยู่พี่น้องจ้า ปุ่น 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 หลัง ปลาสะออนพี่น้องเอ้ย ปุ่น มาเด้อจานมาเด้อคอยสิ เฮ็ดตากแดดแดดเหลืองแล้วพี่น้องจ้าคือว่าตะเว้นมันค่อยแล้ว4 โมงแรงกว่าสิ5 โมงแล้ว มันมืดพี่น้องจ้าเดี๋ยวสิเปิดแสงสว่างจักหน่อยเด้อ เพราะว่าตะเวนมันอันนั้นละ ปุ่นปุ่นปุ่น โอ้ทางพูนพี่น้องว่าพระท่านได้จับเด้นะพุดปัดพุดปัดนั่นน่ะปลาเด้นะพี่น้อง ต้นไต้ต้นบักตาลนี่พี่น้อง
การ
ของ อุ้ย บ่ได้เกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องจ้ามื้อนี้เกี่ยวข้าวได้น้อยนึงพากันจับแต่ปลาแต่ว่าแห่งนี้แต่ปลาขาวแล้วผู้มักก็มักเนาะผู้บ่มักก็ คอยว่าผู้ใดมักเฮ็ดต้มนะโอ้มันแข็งแห้งเติบอยู่ปลาไหม คอยบ่เห็นปลาขาวหยังมันสิแข็งขนาดนี้เด้พี่
พันนี่พันแข็งแห้งดีเนาะ
เนาะ อีหลีเด้พี่น้องมันคนละพันนี่ดีบางพันมันขาวมันโดนนี่มัน นอนแอบแปบเด้อันนี้ ดิ้นประสัน หลังมันดำดำไหม ฝุ่นพี่น้องเอ้ยบ่หน่อยเด้นะตัวหน่อยตัวใหญ่เดี๋ยวคอยสิ อันสรุปยอดให้เบิ่งเด้อตอนนี้คอยสิซอยพ่อใหญ่เสิร์ชจับก้อนพี่น้องจ้าพุ่นได้เกือบครึ่งถังสีอีกแล้ว คนละมือคนละบวกกับมือนั่นเด้พี่น้องมือนั่นคอยตากแดดเบิดแล้วอุ่น โอ้ วันนี้คอยสิซอยพ่อใหญ่เสิร์ชจับก้อนเด้อวันนี้เดี๋ยววันนี้สิมาสรุปกันทีหลังเด้อพี่น้องจ้า นี่ ให้มีต้นบักตาลนำพี่น้องจ้า เอาพี่น้องจ๋า
เอา
พี่น้องจ๋า มื้อนี้สิกลับบ้านแล้วจ้า จับปลาแล้ว บัดนี้สิกลับไปเฮ็ดปลา ก็สิไปฮอดบ้านก็เกือบสิค่ำแล้วพี่น้องจ๋า
วิ่งไปนี่ละ
บัดนี้ <laughs> สิกลับบ้านแล้วจ้าพี่น้อง จั่งใดก็สิเก็บภาพสู่พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ เด้อจ้า พุ้นน่ะ ได้ปลาแถมมื้อนี้ เกี่ยวข้าวกันสองคนก็สิม่วนส่ำใดล่ะพี่น้อง จั่งใดก็ขอพี่น้องกดติดตามให้แหน่เด้อจ้า กดติดตามให้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนานี่ล่ะจ้า
ได้บ่
จั่งใดก็กดติดตามให้ลูกทุ่งสนธยากับพ่อใหญ่เสิร์ช เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะพ่อใหญ่เสิร์ช
ครับ สวัสดีครับ
<laughs> บ๊ายบาย โอ้โห เดียวไป เอาสรุปพี่น้อง อย่าไปเขย่ามันหลาย มันยังสิตายอยู่เนี่ยพี่น้องจ๋า พู้น ได้บ่น้อยเด้อค่ะ มื้อนี้พี่น้อง พู้นน่ะ อย่าไปเขย่ามันหลาย
8-9 โลได้อยู่ดอก บางคันก็ 10 โลกันว่า บางคัน
โอ้โอ้โอ้ พี่เสิร์ช
มีสองอย่าง
เบิ่ง โอ้ นี่จ้าบวกมัน พี่น้องจ๋า นี่บวกมันเอาไอ้เฟี้ยงกบไว้ มันมีปลาหน่อยๆ ยั่งอยู่ ตัวผู้กินกับลาบ โอ้ เป็นคือเป็นจังซี่ เป็นยกเลิก เป็นแค่นั้น พี่น้องจ๋า มาฮอดบ้านดึกแล้ว อันนี้ก็เลยมาปิ้งจิ้มแจ่วพี่น้อง แล้วก็อันนี้ก็มาลาบจ้ะ เอามาสดๆ เลย ลาบ กินกับถั่วพูพี่น้องจ้า ถั่วพูปลูกเองอยู่ต้นหนึ่ง อยู่กอหนึ่งที่สวน พี่เตยเก็บมา กินลาบปลาขาวกับถั่วพูพี่น้องเอ้ย เข้ากันเป๊ะเป๊ะพุ้นน่ะ เดี๋ยวมาปิ้งปลากับน้ำจิ้มพี่น้องจ้า แต่ว่ากินข้าวเจ้าจ้า บ่ได้กินข้าวเหนียว <laughs> มาเด้อจ้า มาเด้อ แซ่บๆ มืดแล้วล่ะ กลับมาแต่นามืดละ แม่เสิร์ชแซ่บบ่
แซ่บ แซ่บอยู่
โอเคเนาะ กินข้าวค่ะ